It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้กาแฟแก้วที่ 578 ครับ อยู่กับหยกเจตเพชรกนกพราวครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงความท้าทายขององค์กรนะครับ ที่ต้องเจอเมื่อการทำงานแบบ Silo เนี่ยนะครับดันเกิดขึ้นในผู้นำระดับ top ขององค์กร องค์กรจะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยนะครับ ก็ยากเหลือเกินเพราะผู้นำแต่ละคนเนี่ยนะครับ ก็ให้ความสำคัญกับแค่หน่วยงานของตัวเอง หรือว่าฟังก์ชันที่ตัวเองดูแลอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำงานแบบ cross functional นะครับ collaboration หรือแม้แต่ innovation เนี่ยก็เกิดขึ้นได้ยากนะครับ หากองค์กรยังปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้ดำเนินต่อไปนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าองค์กรจะหาทางออกจากสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไร ในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับหนึ่งในความท้าทายหลักของผู้บริหารระดับ CEO เนี่ยก็คือการทำให้ผู้บริหารระดับสูงหรือว่า Executive Team ของเขาเนี่ยนะครับทำงานร่วมกัน ซึ่งหนึ่งใน CEO ที่ถูกสัมภาษณ์เนี่ยนะครับเขาพูดว่าเขาเป็นคนเดียวนะครับที่คิดถึงบริษัทในภาพรวมนะครับ ส่วนผู้บริหารคนอื่นเนี่ยนะครับคิดถึงแต่ฟังก์ชันหรือว่าหน่วยงานที่ตัวเองดูแลอยู่ ซึ่ง key สำคัญในการจัดการปัญหา Silo แบบนี้นะครับ ก็คือการทำงานแบบร่วมไม้ร่วมมือกันข้ามสายงาน หรือว่า cross functional collaboration นะครับ เรามาเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าอะไรที่ทำให้ผู้นำที่ประสบความสำเร็จในการทำงานข้ามสายงานนี้นะครับแตกต่างออกไป ผู้นำเหล่านี้นะครับมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า lateral agility นะครับคือความสามารถในการขยับไปด้านข้างอย่างรวดเร็วนะครับในขณะที่ยังสามารถรักษาสมดุลของตัวเองได้ดี หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าพวกเขาเนี่ยใช้เวลาทำงานกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับพอๆกับทำงานกับทีมของตนเองเลยนะครับ ซึ่งเป็นการสร้าง partnership อย่างมีประสิทธิภาพกับผู้นำของหน่วยงานอื่นๆนะครับเพื่อบรรลุเป้าหมายขององค์กร ในขณะที่ยังโฟกัสเป้าหมายของหน่วยงานของตัวเองได้ด้วย ทีนี้เรามาดูคุณลักษณะสำคัญของผู้นำเหล่านี้กันนะครับว่าเขามีอะไร 1 คือการมีทัศนคติที่เปิดกว้างนะครับ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า expanded mindset นะครับ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จในการทำงานข้ามสายงานนี้นะครับ ยอมรับกรอบความคิดที่ให้ความสำคัญกับองค์กรเป็นอันดับแรก โดยพวกเขาเนี่ยวางวัตถุประสงค์ขององค์กรไว้เหนือเป้าหมายส่วนตัวหรือของทีมอย่างสม่ำเสมอนะครับ และพวกเขาเนี่ยนะครับเป็นผู้นำที่ไม่เห็นแก่ตัวที่จะกล้าถามว่าองค์กรหรือลูกค้าเราเนี่ยต้องการอะไรจากการทำงานร่วมกันของเรานะครับ ซึ่งกรอบความคิดแบบนี้นะครับ ก็จะส่งเสริมการทำงานร่วมกัน แล้วก็ช่วยให้ทุกคนมุ่งไปสู่เป้าหมายร่วมกันขององค์กรได้ครับ และทักษะที่2นะครับก็คือ connective skill นะครับหรือว่าทักษะในการเชื่อมโยงผู้คนนั่นเอง ผู้นำเหล่านี้นะครับจะสร้างความเข้าใจและความเชื่อใจ โดยการพยายามทำความเข้าใจแรงจูงใจ แล้วก็ข้อจำกัดของเพื่อนร่วมงานนะครับ และรวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคน พวกเขาจะค้นหา win-win situation นะครับ หรือวิธีที่ทุกคนจะชนะร่วมกันนะครับ โดยทักษะสำคัญนะครับ ก็คือการเจรจาต่อรองที่ทำให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคนเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหานี้นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเราก็พอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าอะไรที่ทำให้ผู้นำที่ประสบความสำเร็จในการทำงานข้ามสายงานเนี่ยแตกต่างออกไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกลยุทธ์บางประการกันนะครับ ที่จะช่วยเพิ่ม lateral agility ในตัวของผู้นำกันครับ ข้อแรกก็คือการจัดทำรายการความสัมพันธ์ข้ามสายงานนะครับ หรือว่าการทำ stakeholder mapping นั่นเองนะครับ ระบุผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอันดับต้นๆนะครับ แล้วก็แมปพวกเขาเนี่ยโดยเอาความสำคัญเชิงกลยุทธ์นะครับ ไปเทียบกับความถี่ของการที่เรามีปฏิสัมพันธ์ หรือว่าเราได้โต้ตอบกับเขานะครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าเราได้ใช้เวลาเพียงพอหรือยังนะครับในการสร้างความสัมพันธ์ข้ามสายงานกับผู้นำที่สำคัญสำคัญในเชิงกลยุทธ์ของเรา 2 คือการประเมินนะครับการบริหารการใช้เวลาของตัวเองนะครับ เราทราบแล้วนะครับว่าผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับใช้เวลา ในการ lead ทีมตัวเองมากพอๆกับการ lead ข้ามสายงานเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะพิจารณานะครับว่าเราใช้เวลาในแต่ละวันอย่างไรนะครับ มีความสมดุลระหว่างการนำทีมของตัวเอง แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้นำข้ามสายงานอื่นๆแล้วหรือยังนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือการที่เราเป็นนักเรียนขององค์กรตัวเองนะครับ ใช้เวลากับเพื่อนนอกแผนกนะครับ เพื่อทำความเข้าใจเป้าหมาย ความท้าทายนะครับ แล้วก็แรงจูงใจของพวกเขานะครับ ยิ่งเราสร้างความไว้วางใจข้ามสายงานได้มากเท่าไหร่เนี่ย เรายิ่งจะเข้าใจบริษัทและการดำเนินงานในวงกว้างมากขึ้นเท่านั้น และก่อนที่เราจะพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ Lateral agility เนี่ยนะครับเป็นความสามารถที่สำคัญสำหรับผู้นำระดับสูงในปัจจุบันนะครับ การเป็นผู้นำทีมได้ดีนั้นไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วนะครับ ผู้นำจะต้องเก่งในการทำงานข้ามสายงานด้วยนะฮะ เมื่อเรามีความคล่องตัวในแนวขวางเพิ่มมากขึ้นในองค์กรเนี่ยนะครับ ผู้นำก็จะสามารถทำลาย Silo นะครับ เร่งกระบวนการการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ทำให้กลยุทธ์องค์กรเนี่ยเกิดขึ้นได้จริง และวันนี้กาแฟก็หมดแก้วแล้ว อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเรามาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากเห็นกันดีกว่านะครับ พบกันใหม่ใน A Cup of Culture Podcast EP หน้าครับผม
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.